ใน 9 episode ที่ผ่านมา เราได้ยินบทสนทนาของพระเยซูกับหลาย ๆ คน และเราได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงมาเพื่อบอกอะไร และทรงมาเพื่อทำอะไร ในวันนี้เราจะสรุปทั้งหมดที่เราได้เรียนด้วยกัน สังเกตไปที่ปฏิกิริยาการตอบสนองของคนเหล่านั้นต่อพระเยซู และ 3 บทบาทหลักที่พระเยซูคริสต์ทรงมาเป็น ยินดีต้อนรับสู่ MTC Youth Study ครับ ให้เราอ่านด้วยกันในยอห์นบทที่ 7 ข้อ 10 ถึง 12 และข้อ 40 ถึง 44 แต่หลังจากพวกน้องๆของพระองค์ขึ้นไปที่งานเทศกาลนั้นแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นตามไปด้วย แต่ไปอย่างเงียบๆไม่เปิดเผย พวกยิวมองหาพระองค์ในงานเทศกาลนั้นและถามว่าคนนั้นอยู่ที่ไหน แล้วฝูงชนก็ซุบซิบกันอย่างมากเรื่องพระองค์ บางคนพูดว่าเขาเป็นคนดี บางคนว่าไม่ใช่ เขาทำให้ฝูงชนหลงผิดไป บางคนไม่กล้า แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะกลัวพวกยิว เมื่อประชาชนได้ยินดังนั้น บางคนก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะแน่นอน คนอื่นๆก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์ แต่บางคนว่าพระคริสต์จะมาจากกาลิลีได้หรือ พระคัมภีร์กล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่า พระคริสต์จะมาจากเชื้อพระวงศ์ของดาวิดและมาจากหมู่บ้านเบธเลเฮมที่ดาวิดเคยอยู่นั้น ดังนั้นฝูงชนจึงขัดแย้งกันในเรื่องพระองค์ บางคนอยากจะจับพระองค์ แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เลย ตลอดทั้งพระธรรมยอห์นผู้คนต่างมีปฏิกิริยาต่อพระเยซูแตกต่างกันไป แม้แต่ในบทที่ 7 บทเดียว บางคนก็บอกว่าพระเยซูเป็นคนดี บางคนก็บอกว่าพระเยซูเป็นคนที่ทำให้คนหลงผิดไป บางคนก็บอกว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยา บางคนก็ถามว่าพระเมสสิยาจะมาจากกาลิลีได้หรือ บางคนก็บอกว่าพระองค์ต้องเป็นพระเมสสิยาแน่ๆ เพราะว่าพระองค์ทรงสำแดงการอัศจรรย์ แต่บางคนก็บอกว่าพระเยซูสำแดงการอัศจรรย์ได้ด้วยฤทธิ์อำนาจของผี บางคนก็ไม่รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นใครแต่ประทับใจในคำสอนของพระองค์ บางคนก็รักแล้วก็ต้องการจะปกป้องพระเยซู กับอีกบางคนก็ต้องการจะฆ่าพระองค์ ในทางหนึ่งคือกลุ่มคนที่เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา กับอีกทางหนึ่งคือคนที่ต่อต้านและต้องการจะฆ่าพระองค์ ส่วนคนที่อยู่ตรงกลาง คือคนที่ยังคงมีความสงสัย พวกเขายังคงไม่มั่นใจ บางอย่างเกี่ยวกับพระเยซูดูเหมือนกับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาที่ถูกสัญญาไว้ อัศจรรย์และคำสอนของพระเยซูดูแล้วน่าจะมาจากพระเจ้านะ แต่พวกเขาคาดหวังพระเมสสิยาที่เป็นบุตรของดาวิดที่มีลักษณะของกษัตริย์ที่จะมาโค่นล้มโรมัน และก่อตั้งอิสราเอลให้เป็นประเทศที่มีเอกราชอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับในวันของกษัตริย์ดาวิดเขาคาดหวังผู้นำทางการทหาร เหมือนผู้วินิจฉัยในอดีต เหมือนกษัตริย์ที่มีอำนาจแบบดาวิด ในพระธรรมมัทธิวนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงตรัสถามสาวกของพระองค์ว่าคนต่างๆเหล่านั้นเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นใคร สาวกของพระองค์ตอบว่าบ้างก็เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นยอห์นแบปติสต์ บ้างก็เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเอลียา บ้างก็เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเยเรมีหรือหนึ่งในผู้เผยพระวจนะ แล้วพระองค์ทรงถามต่อว่าแล้วพวกท่านล่ะพวกท่านเห็นว่าเราเป็นใคร พระองค์ทรงต้องการจะฟังจากผู้ที่ติดตามพระเยซู ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ว่าพวกเขาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นใคร มันเหมือนกับว่าพระเยซูกำลังบอกว่าโลกนี้ไม่ได้เข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นใคร แล้วพวกท่านล่ะเข้าใจหรือเปล่าว่าเราเป็นใคร เปโตรตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ เปโตรไม่ได้ตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ผู้ทรงเป็นฮีโร่ที่จะนำเอาชัยชนะมาเหนือโรมันและก่อตั้งอิสราเอลขึ้นมาใหม่ เปโตรไม่ได้พูดแบบนั้น เปโตรบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ เปโตรไม่ได้เพียงแต่รู้ว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาเท่านั้น แต่เขารู้ว่าพระเมสสิยาเป็นอย่างไรอย่างแท้จริงด้วย ในวันนี้ในปัจจุบันนี้ถ้าพระเยซูถามคนในปัจจุบันว่าท่านคิดว่าเราเป็นใครก็อาจจะมีคำตอบหลากหลาย บางคนก็อาจจะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเพื่อนเป็นคู่หู บางคนก็อาจจะตอบว่าพระองค์ทรงเป็นครูสอนศาสนาที่ดี เป็นครูสอนศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำศาสนาเท่านั้น บางคนก็อาจจะตอบว่าพระองค์ทรงเป็นนักเปลี่ยนแปลงสังคม เป็นนักเคลื่อนไหว บางคนก็อาจจะตอบว่าพระองค์ทรงเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ทางที่จะไปสู่สวรรค์ เหมือนกับพระพุทธเจ้า หรือว่ามูฮัมหมัด มีคนจำนวนมากนะครับที่ตั้งใจจะยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นครูสอนศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่การจะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั้นมันคนละเรื่องกันเลย การเชื่อว่าความไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเป็นทางเดียวที่จะนำไปสู่ความรอดได้นั้น เป็นสิ่งที่มากเกินไปสำหรับคนในสังคมของเราที่จะเชื่อ ซึ่งในยุคของพระเยซูความคิดก็ไม่ได้ต่างกัน นั่นเป็นสาเหตุที่ในหลาย ๆ ครั้งคนพยายามที่จะเอาหินขว้างพระเยซูให้ตาย และมหาปุโรหิตก็พยายามที่จะให้พระเยซูถูกประหาร คนยิวในยุคของพระเยซูคิดว่าพระเมสสิยาเป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิม แต่ไม่เคยคิดว่าพระเมสสิยาจะเป็นพระเจ้า แต่ยังไงก็ตามนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงประกาศอย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็น ตลอดทั้งการรับใช้ของพระเยซูที่พระองค์ทรงตรัสบอกว่าเราเป็น the great I am พระองค์ทรงยืนยันตลอดว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงพูดอย่างเปิดเผยว่าเราและพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน คนที่รู้จักเราก็รู้จักพระบิดา ในหนังสือ Mere Christianity ของ C.S. Lewis นะครับ C.S. Lewis ได้พูดแบบนี้ไว้ว่า เราไม่สามารถบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นเพียงแค่ครูสอนศีลธรรมที่ดีได้ เมื่อพระองค์ทรงเปิดเผยว่าพระองค์เองทรงเป็นพระเจ้า มีแค่เพียงสองทางเลือกเท่านั้น นั่นก็คือที่จะยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง หรือที่จะยอมรับว่าพระองค์ทรงดูหมิ่นพระเจ้า และสมควรได้รับโทษประหาร มันไม่มีตรงกลาง พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา แต่พระเมสสิยากลับเป็นมากกว่าที่คนคาดหวังเอาไว้ พวกเขาคาดหวังกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ที่ถูกส่งมาจากพระเจ้า แต่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เป็นพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงตั้งใจจะบอก เมื่อพระองค์ทรงตรัสตอบปีลาตบอกว่าอาณาจักรของเราไม่ใช่ของโลกนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะพบว่าพระเยซูไม่ค่อยได้เรียกพระองค์เองว่าเป็นพระเมสสิยา หรือเป็นพระบุตรของพระเจ้าเท่ากับเป็นบุตรมนุษย์ เมื่อมหาปุโรหิตพูดกับพระเยซูว่าเราให้เจ้าสาบานโดยอ้างพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ให้บอกเราว่าเจ้าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าหรือไม่พระองค์ทรงตรัสตอบอะไรบางอย่างที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ ถ้าเราได้ยินแค่คำว่าบุตรมนุษย์แต่ไม่ได้ศึกษาเบื้องหลังของคำว่าบุตรมนุษย์เนี่ยเราก็คงเข้าใจว่าคำว่าบุตรมนุษย์เนี่ยหมายถึงสภาพความเป็นมนุษย์ของพระเยซูและบุตรของพระเจ้าแสดงถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งสองคำมีความหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าคำว่าบุตรมนุษย์เนี่ยนะครับมาจากนิมิตที่อยู่ในดาเนียลบทที่7ในนิมิตนั้นเนี่ยต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้ามีสัตว์มหึมา4ตนสัตว์มหึมาทั้ง4ตนนั้นก็มีปากพูดคุยโวโอ้อวดแต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับบัลลังก์นั้นเป็นบัลลังก์ของพระเจ้าซึ่งดาเนียลเรียกพระเจ้าว่าผู้หนึ่งซึ่งเจริญด้วยวัยวุฒิและหลังจากนั้นดาเนียลก็ได้พูดต่อมาถึงอีกบุคคลหนึ่งและเรียกเขาว่าท่านผู้หนึ่งที่เหมือนบุตรมนุษย์ผู้ที่เหมือนบุตรมนุษย์เนี่ยมาอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของผู้ที่เจริญด้วยวัยวุฒิก็คือพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงมอบราชอำนาจศักดิ์ศรีและราชอาณาจักรไว้กับท่านเพื่อชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษาจะปรนนิบัติท่านในภาพจำของคนยิวคำว่าบุตรมนุษย์จึงเป็นคำที่ทัดเทียมกับพระเจ้าและสูงกว่าแต่พวกเขามีมุมมองต่อพระเมสสิยาว่าพระเมสสิยาจะเป็นเพียงมนุษย์ที่พระเจ้าส่งมาเพื่อช่วยกู้ฉะนั้นเขาไม่สามารถเห็นว่าพระเมสสิยากับบุตรมนุษย์จะเป็นบุคคลเดียวกันได้แต่พระเยซูคริสต์ทรงรวมภาพทั้งสองไว้ด้วยกันเพื่อบอกว่าพระเมสสิยาทรงเป็นบุตรมนุษย์นั่นแหละพระเมสสิยาเป็นผู้ที่ครอบครองอยู่ชั่วนิรันดร์บนบัลลังก์แห่งสวรรค์อาณาจักรของพระเจ้าจึงไม่ใช่ชนชาติที่จับต้องได้แต่เป็นอาณาจักรฝ่ายวิญญาณที่อยู่เหนือทุกชนชาติให้เราได้ใคร่ครวญผ่านคำถามเหล่านี้ด้วยกันนะครับถ้าบางคนบอกกับเราว่าเขาคิดว่าพระเยซูเป็นครูสอนศีลธรรมที่ดีเหมือนกับศาสดาในศาสนาอื่นๆเท่านั้นเลยเราจะตอบสนองอย่างไรการมองว่าพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ที่มีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของคุณต่างกับการมองพระองค์เป็นครูสอนศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างไรคนอิสราเอลต่างคาดหวังพระเมสสิยาจะมาเป็นกษัตริย์ที่จะล้มอาณาจักรโรมันและก่อตั้งอิสราเอลขึ้นมาใหม่นำอิสราเอลกลับสู่ความเจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างสมัยของดาวิดอีกครั้งหนึ่งแต่พระเมสสิยาทรงเป็นมากกว่านั้นในความเชื่อของอิสราเอลมีตำแหน่งของผู้นำที่จำเป็นที่จะต้องถูกเจิมเพื่อปรนนิบัติในหน้าที่เหล่านั้นคือผู้เผยพระวจนะปุโรหิตและกษัตริย์ผู้เผยพระวจนะตามชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนที่นำเอาข้อความจากพระเจ้ามาสู่ประชาชนเนื้อความบางครั้งก็อาจจะเป็นการพูดถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปบางครั้งมันอาจจะเป็นการพูดเตือนถึงสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้พวกเขากลับมาหาความจริงของพระคำของพระเจ้าและบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยตรงกับชีวิตของพวกเขาในปัจจุบันนั้นอย่างไรเหมือนกับศิษยาภิบาลในยุคปัจจุบัน หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเลี้ยงคน 5,000 คนแล้ว คนเหล่านั้นบางคนก็เริ่มพูดว่าพระองค์ทรงต้องเป็นผู้เผยพระวจนะแน่ๆเลย ในพันธสัญญาเดิมนะครับผู้ที่สามารถทำการอัศจรรย์ได้คนเหล่านั้นเป็นผู้เผยพระวจนะ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นได้รับฤทธิเดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาจากพระเจ้าอย่างแท้จริง พระเยซูคริสต์ก็ทำเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงพูด แม้ว่าจะมองเห็นว่าพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ก็ตาม จนแม้กระทั่งบางคนก็ยังคิดว่าฤทธิเดชที่พระเยซูทำการอัศจรรย์เหล่านี้นั้นเนี่ยมาจากมารแต่งานของพระองค์เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาจากมารเพราะว่าอำนาจของมารทำให้คนตกเป็นทาสแต่อำนาจของพระคริสต์ปลดปล่อยคนจากการเป็นทาสเป้าหมายของการอัศจรรย์ของพระองค์ คือเพื่อที่จะประกาศราชอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ทรงรักษาคนจากโรคต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าในราชอาณาจักรของพระเจ้านั้น ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความทุกข์ยาก พระองค์ทรงขับไล่วิญญาณชั่วออกจากมนุษย์ เพื่อที่จะบอกว่าในราชอาณาจักรของพระเจ้าไม่มีความชั่ว พระองค์ทรงเลี้ยงอาหารคนจำนวนมาก เพื่อที่จะบอกว่าในราชอาณาจักรของพระเจ้า พวกเขาจะไม่ต้องหิวอีก และพระองค์ทรงทำให้คนเป็นขึ้นจากตาย เพื่อที่จะบอกว่าในราชอาณาจักรของพระเจ้าไม่มีความตาย มีเพียงแต่ชีวิตนิรันดร์มันไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่ของอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ ที่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แต่ลักษณะของการอัศจรรย์นี้ต่างหากที่ยิ่งยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงกำลังเปิดเผยแผ่นดิน ราชอาณาจักรของพระเจ้าด้วยการอัศจรรย์ของพระองค์ แต่ในการเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงแตกต่างจากผู้เผยพระวจนะก่อนหน้านี้ทั้งหมด เพราะว่าพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์ที่พูดสิ่งที่พระเจ้าบอกให้พูด แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระวาทะ ทรงเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้แค่บอกว่าพระเจ้าทรงตรัสอะไร แต่พระองค์ทรงให้พวกเขาได้เห็นพระเจ้าในพระองค์ พระองค์ทรงมาบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นอย่างไร ฉะนั้นเมื่อเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าจะทรงปฏิบัติอย่างไร ให้เรามองที่พระเยซู พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างไรกับคนเก็บภาษีที่ขูดรีดประชาชน พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างไรกับฟาริสีกับธรรมาจารย์ที่เข้มงวดกับกฎเกณฑ์เหลือเกิน แต่ว่าก็ไม่ได้ปฏิบัติอย่างดีต่อประชาชน เราจะเห็นประเภทของคนที่พระเจ้าทรงเรียกให้เป็นสาวก เราจะเห็นวิธีที่พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อคนบาป พระเจ้าทรงบอกกับประชากรของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไรมาเป็นพันๆปี แต่ในเวลานี้พระองค์ทรงเปิดเผยให้พวกเขาได้เห็นกับตา บทบาทของผู้ถูกเจิมอย่างที่สองก็คือปุโรหิต เป็นผู้ที่มีหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ เป็นคนกลางของพระเจ้ากับมนุษย์ เขานำพระเจ้ามาถึงมนุษย์ด้วยการสอนบัญญัติของพระเจ้า แล้วเขานำมนุษย์มาถึงพระเจ้าโดยการถวายเครื่องบูชา ทั้งผู้เขียนพระธรรมฮีบรูแล้วก็อาจารย์เปาโลนะครับได้ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตและทรงเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์แต่พระองค์ทรงไม่ได้เป็นเพียงแค่ปุโรหิตเท่านั้นพระองค์ทรงเป็นเครื่องถวายบูชาและพระองค์ทรงเป็นพระวิหารของพระเจ้าด้วยใน episode ที่ 3 ที่เราได้ฟังไปเราได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นแกะปัสกาที่มาตายเพื่อนำเอาความบาปของโลกนี้ไปในบทที่ 2 เราได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่ประทับของพระเจ้าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเป็นสิ่งใหม่ในพันธสัญญาเดิมนะครับจะมีเพียงแค่มหาปุโรหิตเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในอภิสุทธิสถานได้พระสิริของพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางประชาชนแต่ก็ถูกคั่นด้วยม่านประชาชนจะต้องมาที่พระวิหารเพื่อที่จะมานมัสการและเข้าหาพระเจ้าแต่ในบทที่ 8 เราได้เรียนรู้ถึงการมาเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์ว่าสิ่งนี้กลับด้านการเข้าหาพระเจ้ากลายเป็นพระเจ้ามาหามนุษย์แทนพระองค์ทรงมาอยู่หน้าต่อหน้ากับมนุษย์ประชากรของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่พระวิหารเท่านั้นเพื่อที่จะพบกับพระเจ้าพระองค์ทรงมาหาพวกเขาในพระเยซูและพระองค์ไม่ได้มาหาเพียงแค่คนที่เคร่งในความเชื่อในศาสนาเท่านั้นแต่ในทางกลับกันพระองค์ทรงมาหาคนที่ไม่เคยจะแม้แต่ย่างเท้าเข้าไปในพระวิหารได้เลยพระองค์ทรงเข้าไปในที่ที่สกปรกพระองค์ทรงเข้าไปในสังคมที่มืดมิดไปหาพวกเขาในที่ที่พวกเขาอยู่และมาหาเราในที่ที่เราอยู่และเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ม่านที่คั่นอภิสุทธิสถานได้ฉีกออกในธรรมเนียมของคนยิวนะครับม่านนี้เนี่ยระบุไว้ว่ามีความหนาประมาณ4นิ้วและสูงอย่างน้อยนะครับ60 ฟุตมันไม่สามารถถูกฉีกขาดได้ด้วยมือมนุษย์อย่างแน่นอนฉะนั้นนี่จึงเป็นการอัศจรรย์และการเปิดเผยของพระเจ้าแน่ๆที่จะบอกว่าณเวลานี้มนุษย์สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงพระเยซูคริสต์ทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่ทรงเป็นทางเดียวที่จะไปถึงพระบิดาและเราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ด้วยความมั่นใจและความไว้วางใจและบทบาทของผู้นำที่ถูกเจิมอย่างที่3ก็คือกษัตริย์หน้าที่ของกษัตริย์ก็คือเป็นผู้นำของประชาชนครั้งแรกเริ่มในอิสราเอลพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขาจนพวกเขาได้เรียกร้องให้มีกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ขึ้นมาแต่พระเจ้าก็ทรงบอกว่ากษัตริย์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยห้ามเป็นเหมือนกษัตริย์ของต่างชาตินะกษัตริย์ของพวกเขาไม่ได้มีเอาไว้เพื่อเพิ่มพูนความร่ำรวยความเจริญให้กับชนชาติแต่จะมีชีวิตอยู่เป็นผู้นำที่เป็นผู้รับใช้ประชากรของพระเจ้าเขาจะต้องไม่ใช่กษัตริย์ที่หลงไปมีมเหสีสนมมากมายและนำคนออกห่างจากพระเจ้าแต่เขาจะต้องเป็นกษัตริย์ที่มีกฎหมายของตัวเองและใคร่ครวญในกฎหมายนั้นบัญญัตินั้น ทุกเช้ากลางวันเย็นเพื่อที่จะสำนึกอยู่เสมอว่าตัวของเขาเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าประชากรของเขาแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเขาเมื่อพูดถึงภาพของพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นกษัตริย์นั้นภาพแรกที่เราน่าจะคิดถึงได้เร็วที่สุดเลยนั่นก็คือในวันต้นปาล์มที่พระองค์ทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตบนหลังลาแต่นั่นก็ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นใครเพราะว่าในเหตุการณ์นั้นได้ทำให้เห็นความขัดแย้งอย่างมากอย่างแรกคือเราจะรู้ได้ว่าพระองค์ทรงกำลังประกาศตนเองว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาเพราะว่าการนั่งบนหลังลาเข้ามาได้เติมเต็มคำพยากรณ์ถึงพระเมสสิยาในเสคาริยาบทที่9ข้อ9เอาไว้และในการเข้ามาอย่างผู้พิชิตของพระเยซูนั้นได้บอกฝูงชนว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แบบไหนและมันไม่ใช่แบบที่พวกเขาได้พบเห็นทั่วๆไปในอาณาจักรโรมันนะครับเมื่อกษัตริย์หรือผู้นำทัพเนี่ยได้รับชัยชนะกลับมาเนี่ยพวกเขาจะขี่ม้าหรือว่ารถม้าเข้าสู่กรุงของเขาแต่งตัวด้วยชุดที่สง่างามของกษัตริย์ถือคทามีมโหรีนักดนตรีเล่นตลอดทางแล้วก็ยังมีเชลยนักโทษที่ถูกจับมาเพื่อสำแดงให้เห็นแสงยานุภาพของกษัตริย์ผู้นำทัพคนนั้นแต่พระเยซูไม่ได้มาด้วยรถม้าหรือว่าขี่ม้าเข้ามาแต่พระองค์ทรงเข้ามาพร้อมกับสัตว์ที่มีความเชื่อมโยงกับสันตินั่นก็คือลาลาเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความถ่อมใจเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ใช้งานในครัวเรือนไม่ได้เอาไปออกรบถ้าจะเอาการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตของพระเยซูมาเทียบกับของโรมแล้วมันก็ถือเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะเยาะสำหรับคนโรมเลยก็ว่าได้ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อลังการแถมฝูงชนก็เล็กกว่าเยอะเลยแต่การตอบสนองของประชาชนก็เหมาะสมพวกเขาเรียกพระองค์เป็นกษัตริย์บอกพระองค์ว่าโฮซานาโฮซานาก็คือช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วยเรียกร้องขอสันติจากพระเจ้าแต่จริงๆแล้วพวกเขายังไม่ได้เข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แบบไหนเพราะว่าสันติที่พระองค์จะทรงนำมานั้นไม่ได้มาผ่านสงครามแต่มาผ่านความตายและการเสียสละของพระองค์พระองค์กำลังจะมาช่วยเขาไม่ได้ช่วยเขาจากโรมชัยชนะของพระองค์จะยิ่งใหญ่กว่านั้นมากเพราะว่าพระองค์ทรงมาเพื่อเอาชนะความบาปและความตายในยอห์นบทที่10พระเยซูคริสต์ทรงบอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแกะของพระองค์จะได้พบกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์และผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะและนี่เป็นแบบอย่างของกษัตริย์แบบเดียวกับที่พระเจ้าทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีที่เลี้ยงดูแกะของพระองค์ในสิ่งที่จำเป็นกับพวกเขาที่ให้พวกเขาได้พักสงบลงที่นำพวกเขาไปในทางที่ถูกต้องปกป้องให้พวกเขาอยู่ในความปลอดภัยและปลอบโยนพวกเขาในความยากลำบากแต่ถามว่าความคาดหวังของคนอิสราเอลที่มีต่อพระเยซูคริสต์ในความแข็งแกร่งในฤทธิเดชในฤทธานุภาพของกษัตริย์มีอยู่ในพระเยซูไหม มีครับแต่ในคนละรูปแบบความแข็งแกร่งของพระเยซูเห็นในการเสียสละในการทนทุกข์ของพระองค์ฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเยซูเห็นในความถ่อมใจของพระองค์ที่จะล้างเท้าสาวกและฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ได้มีเพื่อเอาชนะและล้มล้างโรมันแต่เอาชนะความบาปความเจ็บป่วยความชั่วร้ายและก็ความตายพระองค์ไม่เคยนั่งบนบัลลังก์ในโลกมนุษย์และพระองค์สวมมงกุฎหนามสงครามที่พระองค์ทรงสู้เพียงอย่างเดียวคือสงครามฝ่ายวิญญาณแต่เมื่อภารกิจของพระองค์เสร็จสิ้นแล้วพระบิดาทรงยกพระองค์ขึ้นเพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาบทบาททั้ง3อย่างนี้ถูกเจิมตั้งโดยพระเจ้าเวลาที่ใครคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาสู่การเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะต้องถูกเจิมด้วยน้ำมันแต่พระเจ้าก็ทรงเจิมผู้รับใช้ของพระองค์แต่ละคนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่าคนนั้นจะถูกเจิมด้วยน้ำมันหรือเปล่าและถ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะออกจากพวกเขาไปเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์ซาอูลคำว่าพระเมสสิยานะครับมีความหมายว่าผู้ที่ถูกเจิมตั้งไว้ฉะนั้นมันไม่น่าแปลกใจเลยว่าพระเมสสิยาจะเติมเต็มบทบาททั้ง3บทบาทแต่คนอิสราเอลต่างต้องการแค่กษัตริย์เท่านั้นเองและเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงมาในพันธสัญญาใหม่พระองค์ทรงเติมเต็มทั้ง3บทบาทนั้นพระองค์ไม่ได้ทรงถูกเจิมด้วยน้ำมันใดๆแต่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกใช้เจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวิธีการใหม่ซึ่งไม่เหมือนผู้เผยพระวจนะหรือผู้รับใช้คนอื่นๆเพราะแม้แต่การประสูติของพระองค์ก็ยังประสูติด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วพระองค์ทรงเป็นทั้งมนุษย์และทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูคริสต์ผู้ที่ถูกเจิมตั้งไว้โดยพระเจ้าเป็นมหาปุโรหิตที่ใหญ่ที่สุดเป็นผู้เผยพระวจนะที่ใหญ่ที่สุดและเป็นจอมกษัตริย์คำถามสำหรับเราทุกคนในวันนี้นะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะสำหรับเราแบบไหนพระเยซูคริสต์ทรงเป็นปุโรหิตสำหรับเราแบบไหนและพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สำหรับเราแบบไหนและความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์ต่อ3อย่างที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไรขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทสรุปและก็บทเรียนสุดท้ายสำหรับพระธรรมยอห์นที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันหวังว่าตลอดทั้ง10 episode นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงสอนแล้วก็ให้เราเข้าใจเข้าใกล้แล้วก็รู้จักกับพระเจ้าแล้วก็น้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นโดยเฉพาะว่าพระเจ้าทรงกำลังทำอะไรอยู่และพระองค์ทรงให้เรามีผลอย่างไรต่อไปในโลกนี้ขอให้เราได้อธิษฐานร่วมกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ผ่านพระธรรมยอห์นสาวกของพระเยซูคริสต์คนที่สนิทสนมและใกล้ชิดกับพระองค์และเข้าใจหัวใจของพระองค์และรู้จักกับพระองค์โดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราอธิษฐานขอบพระคุณสำหรับพระคำที่เป็นชีวิตและเป็นความจริงและขอพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของเราชีวิตและจิตวิญญาณของเรา ให้เราได้เป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้ชื่นบานกับพระคำของพระองค์ มีมุมมองใหม่ เข้าใจบทบาทของพระองค์ในชีวิตของเรา ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วย ที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ ที่พระองค์ทรงอธิบายให้เราเข้าใจพระคำของพระองค์ และที่พระองค์ทรงนำเรากลับคืนดีกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราจะทำให้เกิดความมั่นใจ ความไว้วางใจในพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็เป็น episode สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เรียนด้วยกันมา แล้วก็ขอพระองค์จะทรงอวยพระพรทุกๆคนในชีวิตในการเดินกับพระองค์ และเป็นแสงสว่างในโลกนี้ต่อไป แล้วเราพบกันในซีรีส์ถัดๆไปนะครับ แล้วก็ยังขอเชิญชวนทุกๆคนที่จะยังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ